สวัสดีค่ะงานโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ค้ามารีวิวคร่าวๆนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นด้านข้างตัวรถมอเตอร์ไซค์นะคะ จะมีช่องให้หยิบของนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านบนจะปูพื้นเรียบนะคะ ด้านหน้าจะมีประตูเปิดนะคะ
เปิดมันเปิดได้อยู่
อันนี้ด้านข้างนะคะ คันนี้จะเป็นโช้คสองตัวนะคะ สวิงอาร์มมอเตอร์ไซค์นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ใส่ถังน้ำแข็งได้นะคะ มีที่วางเตาแก๊สปิกนิกนะคะ คันนี้ลูกค้าขายซาลาเปานะคะแม่ค้าก็เลยขยับออกมานิดนึงนะคะ เตานะคะ เสาหลังคาถอดได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ รอพ่นสีพรุ่งนี้นะคะ ใครสนใจสั่งทำได้นะคะ ร้านแม่ค้าขายจริงส่งจริงนะคะ ติดตั้งให้เองให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ประมาณนี้จ้า